สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Series nine Firearms นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงปืน Full Size นะครับ ก็อย่างตัวอย่างในวันนี้นะครับ ก็จะมี Full Size สองกระบอกนะครับ ทั้งที่เป็น Polymer นะครับ ซี แซด พี สิบ เอฟ แล้วก็ ซี แซด Shadow ทู นะครับ ปืน Full Size นะครับ แน่นอนก็จะเป็นปืนขนาดใหญ่นะครับ ที่เราสามารถจับได้เต็มมือเลยนะครับ กระชับมือ ก็ปืนแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีน้ำหนักค่อนข้างมากนะครับ ใช้ในสำหรับการกีฬานะครับ เพราะว่าประชาชนเราเนี่ยไม่สามารถพกนอกได้แบบเจ้าหน้าที่ ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ปืน Full Size พวกนี้เนี่ยในการยิงเป้าเฝ้าบ้านนะครับ ปืน Full Size เนี่ยนอกจากยิงในทางกีฬาได้ดีแล้วเนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่เรานิยมใช้กันก็คือเราใช้ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินครับ ปืน Full Size เนี่ยเราเอาไว้ที่บ้าน ขนาดที่มีขนาดใหญ่เนี่ยไม่ได้เป็นอุปสรรค เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ในการพกพา กลับกันปืนที่มีขนาดใหญ่เนี่ยจับได้เต็มมือเนี่ยทำให้เราสามารถใช้งานได้อย่างง่ายกว่านะครับ การยิง การเล็ง การคุมปืน เราสามารถทำได้อย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้เฝ้าบ้านเนี่ยปืน Full Size จึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมมากๆเลยนะครับ ก็นอกจากการใช้อาวุธปืนแล้วเนี่ยเราก็จะมีอุปกรณ์เสริมนะครับ อย่างเช่นไฟฉายนะครับ ใช้ในการตรวจการในเวลากลางคืนนะครับ เพราะว่าเวลากลางคืนเนี่ยผู้ไม่หวังดีมักจะมาในยามวิกาลนะครับ การที่เราใช้ไฟฉายติดปืนเนี่ยเราก็จะสามารถแยกแยะเป้าหมายได้นะครับ ว่าเป็นมิตรเป็นศัตรูนะครับ วันนี้ผมเลยอยากแนะนำไฟฉายติดปืนที่เหมาะกับปืน Full Size นะครับ รุ่น Baldr Pro R นะครับ เป็นไฟฉายที่มีฟีเจอร์ล้ำเหลือมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับ
เรามาดูฟีเจอร์ของไฟฉาย Olight Baldr Pro R กันนะครับ ก็ไฟฉายนะครับมาในกล่องกระดาษนะครับ มีความสว่าง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ลูเมน แล้วก็สามารถแสงพุ่งไปไกลได้ถึง สองร้อย เมตรนะครับ ตัวไฟฉายนะครับจะมาในฟุตปรินต์ประมาณ เอ็กซ์ สามร้อย นะครับ ก็สามารถใช้ซองร่วมกับ เอ็กซ์ สามร้อย ได้เลยนะครับ ด้านล่างนี่ที่พิเศษก็คือชาร์จแม่เหล็กมาแล้วนะครับ ก็ในกล่องนะครับก็จะแถมที่ชาร์จแม่เหล็กมาให้ เราก็แค่ snap ไว้ ก็จะเป็นการชาร์จไฟทิ้งไว้ได้นะครับ ตัวไฟฉายสามารถติดกับปืนที่มีรางพิกาทินี่มาตรฐานได้ เรียบร้อยครับ ตัวไฟฉายสามารถปรับได้สามโหมดโดยการหมุนวงแหวนนะครับ เลเซอร์อย่างเดียวเป็นเลเซอร์สีเขียวสามารถมองเห็นชัดได้ในเวลากลางวัน ไฟฉายอย่างเดียว แล้วก็ไฟฉายพร้อมเลเซอร์นะครับ นอกจากนั้นแล้วไฟฉายตัวนี้ยังมีฟีเจอร์ลับที่ซ่อนไว้อีกนะครับ ก็คือสมมุติถ้าเราเปิดไฟฉายแล้ว เราสามารถแท็บเพื่อลดความสว่างได้นะครับ อ่า อันนี้เป็นการเพิ่มนะครับ เมื่อกี้อยู่ในโหมดสว่างน้อย อันนี้ก็จะลดความสว่างนะครับ เผื่อเราต้องการส่องอะไร ต้องการความสว่างเป็นเวลานานนะครับ เราก็เปิดโหมดสว่างน้อยนะครับ ไฟฉายก็จะสามารถทำงานได้นานโดยที่แบตเตอรี่ยังสามารถใช้งานได้เป็นระยะเวลานานนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรามีการกดสองปุ่มพร้อมกันนะครับ ไฟฉายจะเข้าสู่โหมดสโตรบนะครับ อ่า ก็เป็นโหมดฉุกเฉินนะครับ ที่เอาไว้ใช้เวลามีผู้ไม่ประสงค์ดีเข้ามานะครับ แล้วก็กดโหมดสโตรบเพื่อให้ศัตรูไปให้เพื่อให้ผู้ร้ายเนี่ยมีการชะงักนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ลับอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือไฟฉายนี้สามารถล็อกโหมดได้นะครับ เราสามารถล็อกไว้เพื่อเวลาเราขนย้ายปืนนะครับ เราเอาปืนใส่กระเป๋าใส่กล่องไปสนามยิงปืนเนี่ย บางทีผมก็จะเจอว่ามีอุปกรณ์อื่นนะครับ มาเผลอไปโดนสวิตช์นะครับ ทำให้ไฟฉายเราเนี่ยเปิดตลอดเวลา ถ่านมันก็จะหมด แบตเตอรี่มันก็จะหมดนะครับ เราสามารถล็อกไฟฉายได้นะครับ โดยการกดปุ่มที่หนึ่งและปุ่มที่สองค้างไว้นะครับ อ่า ไฟฉายจะเข้าสู่ล็อกโหมดแล้วนะครับ ถ้าเกิดเรากดก็จะเป็นไฟฉายจะเปิดออกมาแค่เบาๆเท่านั้น เพราะฉะนั้นถึงมีอะไรทับปุ่มเนี่ย มันก็จะไม่ทำให้แบตเตอรี่หมดนะครับ ถ้าต้องการปลดล็อกนะครับ กดปุ่มสองปุ่มค้างไว้สองวินาทีนะครับ อ่า ไฟฉายจะเข้าสู่โหมดสว่าง เท่านี้ก็จะเป็นการปลดล็อกแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นไฟฉายตัวท็อปเลยนะครับของ Olight นะครับ ที่เหมาะกับการติดปืนสั้นนะครับ เทียบเท่าไฟฉายยี่ห้อดังเลย แต่ว่าตัวนี้ก็จะมีข้อดีตรงที่สามารถชาร์จแม่เหล็กได้นั่นเองนะครับ
เรามาดูโปรโมชั่นเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ โปรโมชั่นจะเริ่มวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะครับ เวลา สองทุ่มถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม เวลา แปดโมงเช้าเท่านั้นนะครับ ไฟฉาย Baldr Pro R นะครับ ถ้าซื้อเดี่ยวๆนะครับ จะมีส่วนลดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากราคา ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ เหลือเพียง ส สามพันแปดร้อยแปด บาทนะครับ หรือถ้าซื้อเป็นชุดสุดคุ้มนะครับ กับไฟฉายเล็กๆเนี่ย ก็จะมีส่วนลดถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าเพิ่มอีกแค่ไม่กี่ร้อยนะครับ ก็จะได้ไฟฉายอีกตัวหนึ่งไปใช้ได้เลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ยังมีโปรโมชั่นอื่นที่มีส่วนลดเยอะมากเลยนะครับ ถ้ายังไงลองเข้าไปดูนะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับ อย่าลืมกดผ่านลิงก์ด้านล่างนะครับ หรือถ้าไฟฉายตัวไหนไม่ได้ร่วมโปรโมชั่นนะครับ สามารถใช้โค้ด Series ไนน์ นะครับ เพื่อเป็นส่วนลดพิเศษได้ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อย่าลืมถ้าจะสั่งซื้อกดที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ